สวัสดีครับ nano ok fish world นะครับ มาวันนี้จะมารีวิวอีก จะเรียกรีวิวก็ไม่ได้ ต้องไว้อาลัยให้กับ ปลามังกรอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งที่อยู่คู่กับพี่ปากยาวนะครับ ที่ผมอัปเดตอยู่เรื่อยๆว่ามันเริ่มมีอาการชักแล้วก็ ตกน้ำนะครับ ก็ เฝ้าดูกันอยู่พักหนึ่งนะครับ ก็รักษากันอยู่ประมาณ 5-6 วันนะครับ ก็ยื้อกันอยู่ประมาณ 5-6 วัน นะครับ สรุปสุดท้ายไม่รอดนะครับ ไม่รอดก็ให้ยา ให้อะไรแล้วนะครับ ให้เกลือให้ทุกอย่างนะครับ ก็ไม่รอดนะครับ ทั้งยาปฏิชีวนะนะครับ ก็ช่วยนะครับ ให้ช่วยนะครับ ตอนแรกก็ทำท่าจะดีขึ้นนะครับ แต่พอเมื่อเช้าเนี่ยอากาศมันเย็น 2-3 วันเนี่ยอากาศมันเย็นมันเป็นปัจจัยหนึ่งด้วยนะครับปลาเนี่ยถ้าอากาศเย็นมากๆแล้วตัวมัน ด้วยที่ว่ามันเจ็บเนี่ย มันก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ปลาเนี่ยมันถอยนะครับ คือปลาพูดง่ายๆว่า ถ้าสุขภาพมันจะดีมันเลยกลายเป็นว่ามันหนาวพอหนาวปุ๊บเนี่ยน้ำที่เย็นเนี่ยผมคิดว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ว่าทำให้มันดิ้งดองได้นะครับถือมันตายได้นะครับ ก็ สรุปว่า มันไม่รอดนะครับ มันไม่รอดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า ตัวปลาที่ว่ามันดิ้งดองแล้วเป็นยังไงนะก็ไปดูกันนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เนี่ยครับ นี่ก็คือ <coughs> เป็นปลามังกรนะครับ ที่เขาเสียชีวิตแล้วนะครับ ก็คือตายแล้วนะครับ ก็ยื้อเข้ามาเนี่ยประมาณ5วันนะครับ แต่จริงๆที่เขาเริ่มมีอาการกันเนี่ย ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ เดือนที่แล้วนะครับ ถอยก็ไปประมาณสัก 15-20 วันนะครับ ที่เขาเริ่มมีอาการดุกดิกดุกดิกให้เห็น แล้วก็ไม่กินอาหารนะครับ ผมคาดว่านะครับ มันอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ว่า ปลาชุดนี้ที่ผมเลี้ยงมา ผมจะเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดหมดเลยนะครับ จะเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดนะครับ มาตั้งแต่เล็กเลย ฝึกให้เขากินมาตั้งแต่เล็กนะครับ ก็ไม่มีปัญหาจนโตมาประมาณนี้แหละ นะครับ โตประมาณนี้ก็ประมาณ นี่ประมาณคืบหนึ่ง นะครับ ฟุตเกิดคืบหนึ่งอ่ะฟุตกว่ากับ2ฟุตนะครับ ก็เลี้ยงมา2ปีประมาณ2ปี นะครับ ก็ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งก่อนหน้านี้ประมาณ เดือนหนึ่งนะครับ มันเริ่มไม่กินอาหารประท้วงกันใน2ตัวน่ะทั้งไอ้ปากยาวทั้งไอ้ตัวเนี้ยนะครับ เริ่มประท้วงกันไม่กินอาหารนะครับ ผมก็ใจอ่อนนะครับ ใจอ่อนนะ <coughs> ก็เอาหมูให้เขากินนะครับ หมูสดให้เขากินเขาก็กินดีด้วยนะครับ ด้วยที่ว่าเขาไม่เคยกินไงไม่รู้ ก็กินดีกินแบบกินโหดอ่ะกินแบบ กินไม่รู้จักอิ่มอ่ะนะผมก็เลยแบบว่าเอาโอเค ถ้าว่า ไม่ยอมกินอาหารปลาแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมมีพี่สีเงินตัวหนึ่งที่ผมเลี้ยงอาหาร 100% อาหารปลานะครับ เป็นอาหารเม็ด 100% อาหารปลาหมอสีนะ ก็ไอ้2ตัวนี้ผมก็เลยขี้เกียจไปทรมานเขาโอเค ให้เขากินเนื้อไปนะครับ กินได้ประมาณ ไม่นานอ่ะ ประมาณ 20 วันอะไรประมาณนี้ประมาณไม่ถึงเดือนอะประมาณเดือนนึงเอาอย่างเงี้ยแต่ว่าผมไม่ได้ให้เขาทุกวันนะ ผมรู้ว่าปลามันเคยกินอาหารปลามานะครับก็ต้องปรับมัน ก็คือว่า2 วันให้ที3 วันให้ทีนะครับให้ระบบย่อยมันเข้าที่ให้มันปรับก่อนแล้วหมูเนี่ยมันย่อยยากผมก็รู้อยู่นะครับเพราะผมไม่สะดวกจะไปหากุ้งหาปลาอะไรพวกนี้แล้วหมูเนี่ยคือเราทำกับข้าว เราก็มีนี่แหละคือความที่ผมบอกว่า ไม่น่าจะให้เขากินนะไม่น่าจะให้เขากินเพราะว่า ผลที่มันได้ก็คือ ยอมให้เขาอดสัก10อีกสักเดือนหนึ่งถ้าดีกว่าเพราะปลาพวกนี้อดอาหารได้เป็นเดือนนะครับมันสามารถไม่กินอาหารได้เป็นเดือนแต่เราอะเลี้ยงมาเยอะจริงแต่ว่าความใจอ่อนของเราเองอะครับทำให้มันถึงจุดนี้ผมคิดนะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นที่เราด้วยแหละนะครับที่ว่าใจอ่อนให้เขากินหมูนะครับพอกินหมูปุ๊บมาถามว่าข้อเสียมันคือไง หนึ่งระบบไอ้นี่เขาก่อนระบบที่เขาย่อยอะระบบย่อยเขาอะมันน่าจะมีปัญหานะครับแล้วก็เพราะมันเป็นคู่กันเลย2 ตัวนะครับ แล้วก็ระบบน้ำน่าจะมีปัญหาเพราะว่า ในน้ำก็น่าจะมีปรสิตมากขึ้นนะครับ ด้วยปลาที่ไม่เคยเจอมาเลยไม่เคยเจออาหารสดมาเลยพอมาเจอปุ๊บเนี่ย ความคิดผมก็คือ มัน จะเรียกว่ายังไงอ่ะก็คือ มันก็พยายามปรับตัวมันแหละนะครับแต่จริงๆถ้าเราเลี้ยงเหยื่อสดมาตั้งแต่เล็กเนี่ยมันก็คงกินมาปรับมันตั้งแต่เล็กนะครับด้วยว่าเราเลี้ยงอาหารเม็ดมาระบบที่เขาเผาไหม้หรือว่าระบบ ผมจะเรียกว่าอะไรอะ ระบบย่อยของเขาอะก็คือย่อยจากพวกแป้งพวก ปลาป่นอะไรพวกนี้นะครับไอ้ที่แบบเนื้อเป็นชิ้นๆไม่ได้คงจะไม่ชินนะครับตรงนี้เป็นหลักของมันผมเลยบอกว่าผมพยายามจะเลี้ยงอาหารปลานะครับตั้งแต่ซื้อชุดหลังมาเนี่ย เลี้ยงอาหารปลาอย่างเดียวมันก็โตมาได้ขนาดนี้นะไม่ได้โตเพราะหมูนะไอ้โตใหญ่ขนาดเนี้ยเนี่ยโตยาวขนาดเนี้ย ฟุตกว่าๆ2 ฟุตเนี่ยไม่ใช่เพราะว่า หมูหรือว่าของสดนะ อาหารปลาสัก 80-90% นะอ่ะผมพูดอย่างนี้ดีกว่า 100% เลยดีกว่าเพราะหมูที่เพิ่งให้มากินก็ประมาณ เนี่ยประมาณเดือนนึงแหละไม่เกินนี้หรอกเนี่ยเดือนนึงมันจะโตสักเท่าไหร่อ่ะผมให้นิ้วนึง แต่ว่ามองแล้วมันก็นะความผิดน่าจะอยู่ที่เรานะครับไม่น่าไปให้อาหารสดเขานะครับโอเคก็โอเคมัน ดิ่งด่องไปแล้วก็ต้องยอมรับนะครับในเมื่อเขาตายไปแล้วก็ต้องยอมรับมันแล้วก็เอามาเป็นบทเรียนนะครับถ้าจะเลี้ยงอีก ก็คิดว่าคงต้องให้อาหารปลา 100% นะครับคงไม่ใจอ่อนไปให้เนื้อสัตว์กินแล้วนะครับก็ ผมจะเอาไอ้ตัวพี่สีเงินเป็นบรรทัดฐานเลยเพราะว่ามันอยู่มาได้ 4-5 ปีก็กินอาหารปลามาตลอดนะครับ ก็อยู่มาได้นะครับตัวแต่ตัวอาจจะดู ผิวพรรณอาจจะบางหน่อยนะครับแล้วก็ ลำตัว ก็อาจจะออกไปรูปยาวนะครับ ความหนาอาจจะไม่มีแต่ว่า ก็เลี้ยงกันได้นานนะครับ อย่างนี้เราก็เสียดายมันเวลาเลี้ยงกันมานานๆนะครับ เลี้ยงกันมาเป็นปีๆแล้วอยู่ดีๆเขามาตายไปเนี่ย มันก็เสียดายนะครับ มันก็ ยังไงจะพูดยังไงดีอ่ะ <laughs> มันเสียดายอ่ะเพราะบางทีเราเลี้ยงมาเราก็เลี้ยงมันก็รักมันนะ เราก็เห็นมันอยู่ทุกวันนะครับ ก็อย่างนี้แหละครับก็เลี้ยงปลามันก็ต้องมีอย่างนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าปลามังกรเป็นปลาที่ว่าจะว่าเลี้ยงง่ายมันก็ง่าย จะว่าเลี้ยงยากมันก็ยากบทเนี่ยเวลามันไม่สบายขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันไม่เหมือนปลาอย่างอื่น ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันเอาไม่อยู่หรอกมันปุ๊บปั๊บไปเลยนะครับ ก็ผมเคยมีปัญหาอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าบางตัวก็รักษารอดมามันก็มี นะครับ บางแต่น้อยมากอ่ะน้อยจังหวะน้อยมากนะครับ แล้วถ้ามันเป็นแล้วนะเดี๋ยวอีกหน่อยอ่ะไม่นาน สมมุติตัวเนี้ยถ้ามันรอดมานะครับ แล้วเราปรับอาหารเขาไม่ดี ผมว่าไม่นานเลี้ยงไปอีกปี2ปี หรือว่ามันอาจจะตอนนี้ถ้ามันหายขึ้นมามันอาจจะไม่ยอมกินอาหารเลยก็ได้ ถ้ามันว่ายดีขึ้นมาอะไรดีขึ้นมานะ ผมเคยถึงขนาดว่าทนดูมันไม่ไหวเอาไปปล่อยอ่ะน่าจะตัว2ตัวแล้ว คือยอมไปปล่อยเลย ไปปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติเลยก็คืออย่างน้อย ถ้ามันไม่กินตรงนี้แล้วเป็นเดือนๆมากคือพูดง่ายๆเราก็สงสารอ่ะ งั้นไปอยู่ ในที่ว่ามันเป็นธรรมชาติแล้วกันก็หากินให้เขาว่ายให้เต็มที่ไปเลย ใจจริงผมก็คิดนะถ้าไอ้ตัวเนี้ย เขาหายขึ้นมาหรือว่าหายขึ้นมาแล้วไม่ยอมกินอาหารผมก็คงคิดว่าผมจะเอาไปปล่อยนะครับ เพราะผมมีที่ปล่อยที่แบบว่าเป็นวัดที่ผมไปปฏิบัติธรรมน่ะก็คือค่อนข้างกว้างกว้างเลยนะครับ แล้วปลาเรากินอาหารปลาอยู่แล้ว ผมคิดว่าถ้ามันหายดีก็คงจะไปปล่อยที่นู่นนะครับ แต่ว่ามันก็อย่างเงี้ยไม่ได้ทานปล่อยอะไรก็นะ เขาตายไปก็โหสิกรรมกันแล้วกันนะครับ ก็คิดว่าหมดเวรหมดกรรมกันนะครับ ตรงนี้นะครับ อโหสิกรรมกันไปนะครับ อะไรที่ว่าเราพูดง่ายๆว่า ลุงมันต้องมีอยู่แล้วแหละนะคุณที่แบบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ มันก็ต้องมีจุดนี้ทุกคนแหละครับ เลี้ยงปลาบางทีรักขนาดไหน มันก็ต้องมีจุดหนึ่งนะครับ ที่เราก็ มันตายเราก็เสียดายมันนะครับ ก็ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ กับ nano ok fish world นะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ